นี่นี่นั่นโอ้ยลูกใหญ่ครับพี่น้อง
สามตัวโลยังวะ
เออนี่
โอ้ผีปลาคอ ตีแม่จำประจำ
เอ้ยพุ่นน่ะเต็มกำกำเตียกเลยลูกตัวนี้
ตีทั้งหาคนตี
ว่าแม่
มีมีมี
โอ้คักพี่น้องคักคักหลาย
สารหาอยู่หากินคันบ่หาก็บ่ได้กินคันมีเงินก็ไปซื้อเอา
อ่า สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาหาสอนผักตบได้บ่นี้ เข้าสู่ฤดูกาลตึกปูตึกปลาหาอยู่หากินเต็มระบบ
สำหรับคนบ่มีเงินเขาก็หากินจังซี่ล่ะ เงินผู้รวยคือเสียไปใช่นี้
เนี่ย มาว่าตัวละ เออ เออ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อันยะ
อันยะงานนี้อันยะ
พักตบ
ยังนะ ยังนะอันยะงานนี้
พักตบ
บ่ยังคือขาดหลาย บ่ออกมันบ่
บางทีก็ว่า
รอรุ่นครับรอรุ่นมึงรอรุ่นมึง รอรุ่นมึงปลาครับ
เดี๋ยวขอใส่นี่หน่อยลงพวงเลยนะ
นั่งกินเหล้าเข้าโวโว
อุ้ยผักตบครับ
ได้ไหมเนี่ยเอา
เอางานนี้จังบ่จังเลยครับ รุ่นเบิ้ง รอบนี้สิเป็นจังได
ปล่อยที่เหยียบมันก็ดี
รถจอนหลายบาทเลยนะครับมาบ่ทันเพิ่น
ตีนบ่
ถึงมาหอดก็เลย พอดีด้วย เดี๋ยวมาตุนมึงนำ ทีมงาน
เนี่ยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เร็ว
เจอหรือยังเจอยัง
เจอแล้วนิดหน่อย
เจออะไรเจออะไร เจออะไรเจออะไร
นี่นุ่นปนบูด
เอียนก็เยอะแยะเลยเอียน
จำว่ามันกัดเจ้าเลย
เนี่ย
ปลา
ยังอุ้ยหลายปนบ่ยังนี่
กำลังใจเจ้าของตัว เออ เดี๋ยวบ่มีบ่อยู่บ่นางไว้อยู่บ่ได้ก็ได้
เท่าเฮ็ดเดี๋ยวนี้บ่ เกี่ยวมาเกี่ยวมา ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อันนี้
ไอ้ดอก
ท่านแน่
พูด
ไอ้ดอกโอ้ลงไปได้แยงดอกเฮ้ยยังดอกเฮ้ยงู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  โอ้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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
โอ้ยนี่ครับตามตาม
เวิงเวิงรอบนี้ เอ้ย ปลาบ่อนชี้หูหุ่นบานนี่
อืม
สองหูหน่อยหด ต้องชี้หูหุ่นปลาเอ้ย
ย้อนลงมาดิพ่อพ่อพ่อคุ้มไปคุ้มไป
ร่างกระกัดไว้เรียบร้อยแล้ว
บ่นักบ่มาโลด
ส่วนผักตบก่อนแล้วก็สิตึกบานนี่
อู้แบบไร
อู้เอาดีดีได้
มาพี่มาพี่มาพี่
ใช่ใช่ใช่
มาไป
ว่าบ่ดูเลยว่าบ่ดูเลย
ว่างว่างปลาดุกได้
เอาไป
เออ
เอา
มาเนี่ย
ทั้งยันทั้งปลาหวาน
ยังหนายังหนา
เอ้ยนี่นี่นี่ประคอประคอ
โอ้ยังนะ
เออ
บ่บ่บ่อยากจับปลา
ปลาใหญ่ก็มี เออ
ลงลงลง ลงลงเลย
อาญาเลย
คุ้มค่าหน่อย
โอ้เอียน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 
เออเดี๋ยวต้มอะไรยันก็ได้
อู้
สามสี่ตัวแล้ว
เขียดไหม
เขียดกับพวกเขียดเอ้า
มันจะเขียดมันจะยัง
เปิดเปิดไป
เฮ็ดไปอู้ยพี่
โอ้
สลิดสลิดเครื่องงูเอางูออก
เอาเฮ้นี่ โอ้ยไอ้ปอนเอาไปเนี่ย
งูเอาออก เออเอา
มึงหยานยังบ่แม่แต่จังได้คนหยาน
เอาเอาพักตบออกก่อน เออปลาคอเออ นี่ปลาพี่ มึงเลี้ยงเลี้ยงอยู่
เอียเคลียร์มันไปเอาเขียดเอาเขียด
อุ้ยยังนั่น ยันมานั่นอุ้ย ยันยังไงมันใหญ่คักแท้อุ้ยโหดโหย โอ้ย
ตอนเด็กตัวนี้แล้วมันไข่เขาว่า
โอ้ย
ว่าว่า ไข่ไหม
เดี๋ยวผมกำมาหยาเลยยันตัวนี้เออ สุดยอดสุดยอด
ปวดผู้
เอออย่าเมียหนูกัดมือวะนี่เฮ้อ
กัดเยียนกัด
นี่นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พี่พี่ตัวนึงผียันพี่ หันปลาคอนั่น
ปลาดุกนะปลา
เออ
นี่มันต้อง
ดุกตัวตัวใหญ่
ไอ้ปลาดุกเนี่ยเด้นั่นโอ้ยปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง
สามตัวโลยังวะ
เออนี่นี่
โอ้ผิวปลาคอ
อื
ที่แม่จำประจำ
มเอ้ยพูดอะเต็มกำกำเตียงเลยปลาดุกตัวนี้
ใช่
อือเอาเอายันหน่อย อู้พี่พี่โอ้ยคอใหญ่อยู่นี่
โอ นั่นแน่
เออคอตัวนี้
โอ้ยแจ๊กบ่ได้ปลาดอกเจ้าค่อยบ่
เป็นยัง
กำปลายังบ่อยู่อยู่เมื่อยมันเมื่อย
นี่นี่
เออ สุดยอดครับ
ไม่ได้เจ๊ไปไหน
ยันเออยันหน่อยสนั่นเลย นี่นี่ปลาคอตัวนึง
ไงคือบอกขวดมา
อู้
จะอยู่ใส่
เยอะเลยเยอะเลย
เมื่อนาง
ใส่ใส่
เดี๋ยวคือคนสาว
สุยหางหางมัน สุยหางมันห่วย
เท่าอย่างเท่างูวะ
เออเอียนมีเก็บตี
เอียนไม่เกียด
อาจีเดียวเลย
เนี่ยจอบจะสิตีแบบนี้ก็ดีมันสิ
เออ
ไอ้ตีมือเลย
ตีมือหมูนะ
จัก มันนี่นี่ตัวนึงนี่โอ้ออกมาเด้อ
นี่
ยิบออกดิอ่ะ
โอ้ยขวางเรือมันเกี่ยวข้อกูแล้ว
ไปใส่ระเบิดเบิดเอา
เดี๋ยวอยู่นี่เอียน
เออเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวยันหน่อย
พ่อพ่อ
เก็บเอาปากเหลือไป
ตีพ่อ
เว้ยเอาใส่รู้ว่าซ้ำนี่แต่ปอกหัวมันก็ได้ดอกเว้ย
มันไปเรื่อยๆนั่น
ขวดเนี่ยได้มันเหลือกันตา
โอ้ยกูเต็มของไหนกูมีแต่สิเมื่อที่ของกับของกู
เออมันเบาเมียนความมันเด้
พ่อว่ามัน
เอาดาวดาวโอ้ย
ต้มก็ว่าต้มแล้วได้บ่
อืม
ใส่
โอ้ยเครื่องของไม่เมื่อแล้ว
ของใส่ของตัวนี้บ่
คุณ
บ่
นั่นไปใช้ตัวนั้น
โอ้ยเขียดเขียดออก
นั่น
ย้อนเสียงเว้ยเวียนโอ้ป่าพี่
เอา
เดี๋ยวเอาเอาของนี่
ดูนี่นะ
โอ้ยของนี่
กัดดิ
ของนี่มาโหดแท้ โอ้ยอาญะเลย
พวกเก็ต ซับซับขัน
เนี่ย
ซีโร่บ่อยู่หรอกของนี่อี
ตีทั้งหา
ปลาบูใหญ่
ว่าเมีย
บางทีดูคน
มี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 
โอ้คักพี่น้องคักคักหลายคักหลายครับ สุดยอดสุดยอด เอามันๆครับพี่น้อง